สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสาธิตการใช้งานกล่อง Smart Plant ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็หลักการทำงานเหมือนเดิมแอปเดิมนะครับ แต่การต่อสายเปลี่ยนไปนั่นเอง มาดูที่พอร์ตแรกก่อนนะครับ อ่า เป็นการต่อสายพัดลมนะครับ อ่า ส่วนพอร์ตที่สองของกล่องต่อเข้ากับ พี วี นะครับ ด้านหลังมาทดสอบโปรแกรมนะครับ เป็นการปิดเปิดจากแอปเดิม ที่แผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นหนึ่งถูกต่อสายไว้กับพัดลม อลองสาธิตการเปิดดูครับโปรแกรมแผ่นสองครับสังเกตนะครับ รีโมทวางอยู่ที่เฉยๆนะครับ
วิตปฏิเสธไม่ได้เมา ฝนตกอย่างไม่ทั่วฟ้ามีแค่พื้นที่ภาคตะวันออกตะวันตก
ทดสอบการปิดการใช้งานครับ
ส่วนภาค
พัดลมด้วยครับนะครับ กล่อง Smart Plant ของเราสามารถประยุกต์การใช้งานร่วมกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ